โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 66 ไปดูกันเลยว่ามีคู่ใดน่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่ AFC แชมเปี้ยนลีก อุราวะเรดจะพบกับโปฮังสตีลเลอร์เวลา 17 นาฬิกา อุนซานจะพบกับยะโฮดารุนทักซิมเวลา 17 นาฬิกา BG ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เวลา 19 นาฬิกา อู่ฮั่นซีทาวจะพบกับฮานอย FC เวลา 19 นาฬิกา ปักตากอจะพบกับอาหารเวลา 21 นาฬิกา อันไอจะพบกับอันไฟฮาเวลา 23 นาฬิกา เปอร์เซโปลิสจะพบกับอิสติกลอนเวลา 23 นาฬิกา อันนัสเซอร์จะพบกับอันดูฮาอินเวลา 1 นาฬิกา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กาลาตาซารายจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกเวลา 23 นาฬิกา 45 นาที อินเตอร์มิลานจะพบกับซาบวกเวลา 23 นาฬิกา 45 นาที แมนยูไนเต็ดจะพบกับ FC โคเปนเฮเกนเวลา 2 นาฬิกา ลองจะพบกับ PSV เวลา 2 นาฬิกา เซบียาจะพบกับอาเซนอลเวลา 2 นาฬิกา เบนฟิก้าจะพบกับราอันโซซีดาดเวลา 2 นาฬิกา สปอร์ติ้งบราก้าจะพบกับราอันมาดริดเวลา 2 นาฬิกา อูนิโอนเบอร์ลินจะพบกับนาโปลีเวลา 2 นาฬิกา แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นอริชซิตี้จะพบกับมิดเดิลสโบราเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที มิลวอนจะพบกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์จะพบกับคาร์ดิฟซิตี้เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที สวอนซีซิตี้จะพบกับวัตฟอร์ดเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับซันเดอร์แลนด์เวลา 2 นาฬิกา เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบกับควีนพาร์คเรนเจอร์เวลา 2 นาฬิกา พรีเมียร์ชิพสอดก็สกอตแลนด์ ดันดี FC จะพบกับรอสเคาน์ตี้เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที กันโชเซเรบีอิตาลี ปิซ่าจะพบกับลักโก้เวลา 23 นาฬิกา 30 นาที เบรสชาจะพบกับโมเดนาเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที ลีกวันอังกฤษ บาร์นสลีจะพบกับทรูบิวรี่เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที แบล็กพูลจะพบกับเชลแนมเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที บริสตอลโรเวอร์จะพบกับสตีฟเนตเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที คาไลยูไนเต็ดจะพบกับเบอร์ตันเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที ดาร์บี้เคาน์ตี้จะพบกับเอ็กเซเตอร์ซิตี้เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที ลินคอล์นซิตี้จะพบกับชานตันเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที นอร์ทแฮมตันจะพบกับเลตันโอเรียนเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที วีคอมจะพบกับโบลตันเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที พอร์ตเวลจะพบกับปีเตอร์โบโรเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที วีแกนจะพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที เคมบริดจ์ยูไนเต็ดจะพบกับพอร์ตสมัตเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที เรดดิ้งจะพบกับฟลีตวูดทาวน์เวลา 2 นาฬิกา ลีกทูอังกฤษ กริมสบี้ทาวน์จะพบกับโคนเชสเตอร์เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที ฮาโรเกตทาวน์จะพบกับแมนฟิลด์เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที มิลตันคีนดอนจะพบกับแบรดฟอร์ดซิตี้เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที มอร์แคมจะพบกับซานเมียโรเวอร์เวลา 1 นาฬิกา 45 นาที นอตเคาน์ตี้จะพบกับนิวพอร์ตคันทรีเวลา 1:45 น.เร็กแฮมจะพบกับสตันยูไนเต็ดเวลา 1:45 น.ดอนคาสเตอร์โรเวอร์จะพบกับซันฟอร์ดซิตี้เวลา 1:45 น.ครูอเล็กซานดราจะพบกับสต็อกพอร์ตเวลา 1:45 น.ฟอเรสต์กรีนจะพบกับแบโรเวลา 1:45 น. AFC วิมเบิลดันจะพบกับแอคริงตันเวลา 1:45 น.สวินดอนทาวจะพบกับจิลลิงแฮมเวลา 1:45 น.วอลซอนจะพบกับครอลลี่ทาวเวลา 1:45 น.ลีกาโปรอาร์เจนตินา เบเลสซาสฟิลจะพบกับบานฟิลเวลา 7 นาฬิกา บารากัสเซนทรัลจะพบกับคิมนาเซียลาพลาตาเวลา 2 นาฬิกา ยูเนียนซานตาเฟ่จะพบกับเดเฟนซ่าเวลา 3 นาฬิกา ราซิ่งคลับจะพบกับโบคาจูเนียสเวลา 5 นาฬิกา ปิดท้ายกันด้วยซีรีส์เอบราซิล ฟอร์ตาเลซาจะพบกับโบตาโฟโกเวลา 5 นาฬิกา ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ